สนุกสนุกแล้วกันนะฮะทักทายกับพี่น้องชาวสิงห์บุรีในช่วงแรกตัวนี้กับพวกเราปลาตะเพียนครับเมื่อสักครู่สนุกสนานกันไปนะครับกับโชว์ของน้องนักเรียนนะฮะแล้วก็ได้ในเวทีกับพี่ก้านตองขึ้นมานะครับช่วงนี้เป็นเวลาของเราครับปลาตะเพียนแบนด์จากจังหวัดลพบุรีแล้วกันครับขออนุญาตนำมาทุกท่านสลับสับเปลี่ยนเข้าสู่ผลงานเพลง อินดี้อีสานช้าๆซิงเกิลใหม่ๆจากพี่เบิ้ลและพี่แมนซึ่งเป็นเพลงแล้วกันนะครับ พิเศษให้กับพี่น้องชาวสิงห์บุรีด้านหน้าแล้วกันนะฮะ สองคนคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิบห้า น้องยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พัง ด้วยความเป็น จริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา ให้อยู่บน ดิน น้ำตาก็ล้นฝนก็ริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบเขา เจ้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ในความเห็น เงา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้ากล้าเว้าว่าบ่สวง แยกระหว่างทางกับอ้ายสา ให้คนข้างหน้าเพิ่นเป็นคนควง ไปโลดเด้อลาบ่ต้องห่วง ไปอยากควงกับคนที่เสียนทาง มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมเอียงระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายสิพาเจ้า อย่าง มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมยัง ระหว่างทางไอ้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น ไอ้เคยเป็นคน อยู่เคียงข้าง ใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายที่พา เจ้า อย่าง มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทาง โชคดีเด้อนะสมหวังที่ปลายฟ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือจากทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมผลงานเพลงซิงเกิลใหม่จากพี่เบิ้ลและพี่แมนแล้วกันนะครับช่วงนี้สานต่อ
ครับผม